Okay, let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดัง 3 ครับ วันก่อนหน้านี้เนาะมาถ่ายที่ครึ่งนึงนะ น้องเขามาเปิดรถกันนะครับเลย วันนี้มาถ่ายต่ออีกครึ่งนึงนะแต่มีรถมาจอดใหม่อยู่2-3คันนะครับจะพาพี่ๆมาอัปเดตการรถเข้าใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์ดูเพลินๆนะครับใครหยุดปีใหม่อยู่ก็ดูรถของผมเนาะเพลินๆนะดูคลิปผมเพลินๆเปิดปีใหม่มานะนัดเข้ามาดูรถได้นะครับรถเข้ามาเยอะเลยนะวันก่อนก็พาดูโซนนี้ไปหมดแล้วนะพวก X Series พวก Fortuner เนี่ยนะเดี๋ยววันนี้ครับพามาดูโซนนู้นกันต่อแต่ขอดูคันนี้ก่อนคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ Civic ครับ 1.8 EL ปี 20.21 ไมล์ 120,000 ครับคันนี้ 579,000 เอง 579 ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ ประมาณ 9,500 นะครับคุณได้ขับ Civic แล้วอะฟรีดาวผ่อน 9,500 ทะเบียน 8370 นะครับ EL นะคันนี้ปี 20.21 ไมล์ 124,000 ครับได้ตัว EL ภายในสีดำกล้องถอยจอทัชสกรีนนะล้อแม็กแบบนี้ เป็นตัว Minor Change นะเผื่อใครสนใจนะครับทักมาได้ครับ 065 951 3374 คันนี้ครับ Camry ตัว 2.5 ไฮบริดนะครับน้องเขาก็ทำความสะอาดกันอยู่นะครับมีขนไก่อยู่นิดหน่อยนะคันนี้เผื่อใครสนใจนะครับ Camry 2.5 ไฮบริดปี 19.20 ไมล์ประมาณแสนนิดๆนะ100,000อะไรแบบเนี้ยนะครับป้ายแดงออกมาประมาณ1ล้านเกือบ7 1,700,000นะเกือบ1,600,000กว่าๆนะตอนนี้ครับราคาเหลือเพียงแค่869,000ฟรีดาวผ่อนประมาณสัก 14,000 15,000ประมาณเนี้ยนะฟรีดาวผ่อน 15,000พอดีเผื่อใครสนใจนะครับสีขาวมุกครับตัวไฮบริดคันนี้คุณจัดได้จัดมาคันนี้ครับ Civic ทะเบียน 8042 มันจะเหมือนกับคันเมื่อกี้เลยนะคันนี้ราคาอยู่ที่ 125,000 100,000ขออภัยไมล์ 125,000 ไม่ใช่ราคานะไมล์ 125,000 แต่สีดำอ่ะ 124,000 คันนี้ครับได้สีขาวมุกครับ ปี 20 นะครับ 1.8 EL 579,000 579 ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ถ้า 579 ฟรีดาวผ่อนอยู่ 9,500 นะครับตะกี้เราดูสีดำนะเข้าใหม่อันนี้ปี 20 แต่นี้เป็น 20 แท้ๆอันคันสีดำจะเป็น 20.21 นี่เข้ามาใหม่เหมือนกันเนาะคันนี้ 3463 เป็นปี 18 ครับ 2.5 นะ 2.5G ปี 18 สีขาวมุกครับคันนี้รู้สึกว่าฟรีดาวจะผ่อนอยู่ 12,000 เกือบ 13,000 นะ 759,000 ครับไมล์ 100,000 พอดีรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะเราสังเกตล้อลายเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเป็นเครื่อง 1,800 นะคันนี้ 3463 ครับรถสวยน่าใช้นะครับมาดูคันต่อไปนะคันต่อไปนี่ใครอยากได้อเมร่าไหมรู้สึกอเมร่าคันนี้ 369 เองนะครับสีดำนะเป็นตัว1เป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบอ่ะผมไม่แน่ใจรุ่นย่อยมันเดี๋ยวขอดูสคบก่อนคันนี้ 369 นะครับปี 22 ไมล์ 4,000 โอ้โหไมล์ 4,000 เองนะเผื่อใครสนใจนะครับทักมาได้ 065 951 3374 ครับมาดูครับมาดูโซนนี้กันรถเข้าใหม่อีกหลายคัน Accord ไหม3856 เดี๋ยวขอดูสคบก่อน Accord Hybrid อะนะครับคันนี้ได้เป็นไฮบริดนะ ผมไม่แน่ใจอันนี้น่าจะเป็นปี 19 นะครับน่าจะเป็นปี 19 ราคาประมาณ 800,000 กลางๆนะครับเผื่อใครสนใจ Accord นะเพชรยนต์มีนะครับเพชรยนต์มีนี่ Fortuner นะหน้าที่เป็น Leader มีสีดำนะครับมี TRD สีขาวนี่ TRD สีขาวรู้สึกคันนี้จะเป็นปี 18.19 นะเผื่อใครสนใจนะ Fortuner คุณทักมาได้ครับ 0659513374 คันนี้ 3972 นะตัว Camry ครับ 2.0G อ่ะนะ คันนี้ 2.0G รู้สึกว่า 2.0G อ่ะสีดำหัวมี 4-5 คันเลยนะครับปี 19 ปี 20 ราคาเริ่มต้นประมาณ 701,000 719,000 นะครับมีนะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2 2.39 นะครับมีอยู่นะครับใครสนใจครับผมมีไมล์น้อยสุด 50,000 ไมล์50,000 ไมล์80,000 ไมล์แสนกว่านะครับไมล์120,000อะไรแบบเนี้ยใครสนใจนะครับสำหรับ 2.0 รุ่น G นะครับโฉมหน้าเนี่ยมีอีกหลายคันเลยมาดูโซนนี้กันที่เมื่อวานไม่ได้พาดูนะครับขอเริ่มต้นนะขอเริ่มต้นที่คันนี้ครับ เป็น Camry Hybrid นะคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยสังเกตตัวท็อปนะผมรู้เพราะอะไรคุณดูตรงนี้นี่โลโก้หุ้มแบบนี้จะเป็นตัวท็อปครับทะเบียน 2932 นะคันนี้สีขาวมุกครับ 2.5 Hybrid Premium 989,000 ปี 21.22 ครับไมล์120,000ปี 21.22 นะครับแบตเตอรี่ยังรับประกันอีกกี่ปีเนี่ย7ปีนะครับคุ้มเลยนะครับเอาไปใช้งานต่อถูกกว่าป้ายแดงมา 600,000 กว่าบาทแล้วครับใครสนใจ Camry ครับคันนี้น่าใช้เหมือนกันมาดูคันต่อไปครับ 8773 รถสวยน่าใช้ครับ Altis ครับปี 19 หลุดจองมาด้วยครับคันนี้ไมล์62,000 ปี 19 ครับ 410,000 บาท 410,000 บาทฟรีดาวจะผ่อนอยู่ 410,000ฟรีดาวผ่อน 6,900 นะครับได้ Altis ครับขับอึดๆถึกๆทนๆนะครับรถสวยน่าใช้ทะเบียน 8773 หลุดจองมานะคันนี้ลูกค้าผมเองนะครับโดนปรับดาว 25% น่ะลูกค้าเงินดาวไม่พอนะครับเลยหลุดมา ได้ปี 19 ครับได้ไมล์หลักหมื่นนะไมล์แค่ 62,000 ฟรีดาวผ่อน 6,900 ถ้าคุณเครดิตดีนะผ่อน 7 ปีผ่อน 6,900 ครับคันนี้รถสวยซื้อได้นะครับรถสวยซื้อได้การันตีเซ็นเซอร์ถอยมีแล้วเคยรีวิวเดี่ยวไปแล้วด้วยนะใครสนใจคันนี้ครับเดี๋ยวส่งคลิปรีวิวเดี่ยวให้ดูนะครับทักมาครับ ID PEK 152นะครับหรือโทร 065 951 3374 มาดูยาริสคันนี้ครับ 1.2 มิตรครับ 359,000 ไมล์ 29,000 ปี 19 ครับทะเบียน389 398 นะครับทะเบียนเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกทมให้ได้สีบลอนด์นะคันนี้ได้ปี 20 ครับ ไมล์ 29,000 ฟรีดาวจะผ่อนอยู่เท่าไหร่ 5,000 กว่าบาทนะฟรีดาวผ่อน 5,000 กว่าบาทคันต่อไปครับไปไวนิดนึงนะ 7270 ครับ Altis ครับ 419,000 หรอรู้สึกราคาเขาปรับลงแล้วนี่คันนี้เหลือ 399 นะครับคันนี้เลขไมล์ 101,000 ครับปี 18 นะ Altis นะเหลือ 399 นะครับเพราะถ้า 419 ไม่ไหวหรอกเพราะว่าไมล์น้อยยังปี 19 ยังขายถูกกว่านี้เลยนะครับมาดูคันนี้ครับ 410,000 บาทคันนี้ไมล์ 61,000 เองอะนะ Altis ทะเบียน 1084 1084 คันนี้นะครับ 410,000 บาท ไมล์ 61,000 ครับ ปี 19 ได้สีเทาดำนะฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 ครับ ใครอยากได้อัลติสนะ สีเทาดำคันนี้ครับ ให้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ 1084 คุณจำทะเบียนนี้ไว้เลย ไมล์ 61,000 สภาพกริปครับ ปี 19 ได้สีเทาดำ 410,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 นะครับเผื่อสนใจนะ ทักมาได้ครับ 065 951 3374 มาครับ ไปลุยกันต่อนะ ยังมีอีกหลายคัน ยังมีอีกเพียบเลยนะครับ มาดูคันนี้ไหมอัลติสครับ นี่เดี๋ยวขอดูสคบก่อน คันนี้ 410,000 บาท ไมล์ 90,000 คันนี้ไมล์ 91,000 นะครับ 4419 ทะเบียนเนี่ย ถ้าจะเอาคันนี้เนาะ คุณเอาคันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ไมล์ 60,000 อันนี้ไมล์ 90,000 ราคาเท่ากัน ปีเดียวกัน ล็อตเดียวกัน เข้ามาพร้อมกัน เราก็ต้องเอาไมล์น้อยก่อน เนาะ จะคุ้มกว่านะครับ เซ็นเซอร์ถอยเนาะ มีให้แล้วด้วยนะครับ ใครสนใจทักมาครับ 065 951 3374 มาดู Vios กันต่อนะครับ Vios คันนี้ 369 ปี 20 ไมล์ 50,000 ไมล์ 54,000 กิโลนะครับ Vios 1.5 ตัวมิดครับ ได้สีขาวครับ เบาะหนังมีแล้ว ไฟโปรเจคเตอร์มีแล้ว กล้องถอยจอทัชสกรีนมีให้พี่ๆครบแล้วนะล้อแม็กอะไรต่างๆ มีให้ครบเลย คันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ Vios 369 ผ่อนอยู่ประมาณ 6,100นะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,100นะครับ ได้กล้องถอยจอทัชสกรีนและไมล์แค่ 50,000 ครับ ทุกคันนะครับที่คุณดูในคลิปนี้นะครับ คุณดูมาถึงตอนนี้นาทีที่ 8 เนี่ย ผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันนะครับแต่ถ้าไฮบริดจะไม่รับประกันระบบไฮบริดนะ เพราะเขารับประกันจากศูนย์อยู่แล้วครับ แต่รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลแรกนะ ถ้าคุณดูอยู่ถึงตอนเนี้ยนะครับคุณได้สิทธิ์นี้ไปเลยนะ ทักมาหาผมแล้วแจ้งด้วยว่าขอประกันเครื่องเกียร์นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะ ติดต่อครับ 065-951-3374 Line @PEK152 ครับ คันนี้ครับ 3217 410,000 บาท ไมล์ 76,000 คันนี้ก็น่าสนใจ แต่ถ้าจะเอานะ เอาอัลติสเนี่ยสีเทาดำนะ คุณไปเล่นไอ้ไมล์ 61,000 ก่อนสีเทาดำอะนะครับ แล้วคุณค่อยไปเอาคันนี้ แต่ถ้าคันนั้นติดจองแล้วเนาะนะที่คุณทักมาเนี่ย คุณเอาคันนี้สภาพดีไหมสภาพพอกัน ไมล์เยอะกว่าแค่10,000 โลครับ ทะเบียน 3217 รถสวยน่าใช้อีกคันนะมาดูยาริสครับ ยาริส 2358 ทะเบียนนี้ 429,000 ปี 22 1.2 ตัวสปอร์ต แต่คุณรู้ไหมไมล์เท่าไหร่ ไมล์ 9,000 ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูอีกที คันนี้ไมล์ 9,200 นะครับ ปี 22 ไมล์ 9,200 ครับ สีเทาดำ 1.2 สปอร์ต ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตร เป็นอีโก้คาร์ครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะ ผ่อนอยู่ 7,300 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 คุณได้ไมล์คุณได้ยาริสไมล์ 9,000 อ่ะนะครับ คุณจับทะเบียนนี้แคปมาหาผมได้เลย add ไลน์นะ มี at sign ด้วย @PEK152 ครับ หรือคุณโทรครับ 065-951-3374 2358 รถสวยครับ แล้วคุณดูไมล์เขาดิ ไมล์ 9,000 นะครับมาดูคันต่อไป 8937 รู้สึกคันนี้จะเป็นไฮบริด501,000นะครับ 1.8 ไฮบริด Entry ครับไมล์141,000 ไมล์141,000นะแบตเตอรี่รับประกันอีก5ปีเต็มรถสวยน่าใช้อีกคันครับใครอยากได้นะประหยัดน้ำมัน23โลลิตร22โลลิตร24โลลิตรคุณมาเล่นไฮบริดสีเทาดำครับคันนี้ปี19เบาะภายในสีดำนะเบรกมือเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วทะเบียน8937คันนี้ ไม่ผิดหวังนะครับ510,000ฟรีดาวน์ผ่อน8,600คันข้างหลังผ่อนเท่ากันผ่อน8,600เท่ากันแต่ไม่ได้ไฮบริดนะได้เป็นปี19เหมือนกันนะครับคันนี้ทะเบียน1016ครับไมล์49,000ย้ำรถไมล์น้อย New Altis ครับปี19ล็อตผลิตปลายปีครับไมล์40,000ได้สีขาวสีขาวมันจะแรงกว่าสีบรอนซ์หน่อยนะมันเป็นสีที่ตลาดต้องการนะครับราคามันโดดนิดหน่อยแต่501,000ก็ซื้อได้ครับฟรีดาวน์ผ่อน8,600มากับไมล์แค่49,000กิโลรถสวยน่าใช้ทะเบียน1016สนใจจัดได้จัด 065-951-3374 ครับมาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้ Civic จอดอยู่ขอดูสคบหน่อย Civic จะเป็นตัว EL เนาะคันนี้ไมล์เยอะนะ EL ไมล์150,000ครับ569,000ผมมีสีขาวอ่ะถ้าไมล์120,000 579ถ้าไมล์150,000 569 30,000โลกับ10,000 บาท 10,000 บาทนี่ผ่อนต่างกัน200 บาทนะครับคุณลองเลือกดูนะครับว่าจะเอา ประหยัดไป200ไหมอ่ะต่อเดือนนะถ้าคุณจะเอา ก็มาเอาไมล์เยอะนะแต่ถ้าเป็นผมผมเอาไมล์น้อยนะครับ120,000ผมว่ากำลังโอเคเลยอ่ะไม่เยอะไปไม่น้อยไปมาดูคันต่อไปครับ Camry 2.0G ครับทะเบียน1451คันนี้ 729,000รถสวยซื้อได้ครับไมล์แค่ 85,000 กิโลไมล์ 85,000 ครับปี19 2.0G ป้ายแดง1.4 ล้านกว่าๆตอนนี้ 729,000 หายไปครึ่งอ่ะนะครับรถแค่5ปีแล้วคุณได้ขับ Camry ครับรถหรูระดับผู้บริหารขับไปไหนมาไหนเสริมบารมีแน่นอนนะครับใครสนใจคันนี้จัดได้จัดครับ 065-951-3374 Line @PEK 152 มาคันนี้ Vios ครับ9051 349,000 เองไม่100,000กับอีก 5,000 ไม่100,000กับอีก 5,000 นะครับคันนี้ได้ปี19ครับ 1.5 ตัวมิด รถสวยน่าใช้นะครับ9051 ทะเบียนนี้เลยล้อแม็กมีให้แล้วกล้องถอยมีแล้วจอทัชสกรีนมีแล้วและได้ความอึดถึกทนนะครับแบบเอาแบบ Vios นะครับเครื่อง 1,500 นะประหยัดน้ำมันก็สัก 18-19 โลลิตรอะนะครับรถสวยน่าใช้ป้ายแดงออกมา 750,000 นะตอนนี้ราคาเพียงแค่ 349,000 ไม่ผิดหวังครับคุณ349ผ่อนอยู่ 5,000 ไปปลายอะนะครับได้ไมล์แค่ 105,000 วิ่งได้ยาวอะนะครับรถสวยน่าใช้มีเยอะเลยยาริสคันนี้ล่ะนี่ยาริสทะเบียน8233คันนี้ 419,000 ไมล์ 7,000 ปี 22 ใช่เหรอนะครับ ไมล์ 7,000 น่ะนะครับปี 22 ราคาแค่ 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 อย่าช้าย้ำนะครับป้ายแดงมา 600,000 กว่าตอนนี้ 419,000 ลดแค่2ปีไมล์ 7,000 8233 นะครับดูจบคุณโทรหาจัดโทรหาผมได้เลย 065-951-3374 นี่ TRD ทะเบียน 8068 ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะครับรถมันเพิ่งเข้า TRD สีดำมีส่วนคันนี้ครับทีเด็ดเลยผมบอกเลยคันนี้ทีเด็ดเลย3026เพิ่งถ่ายเดี่ยวไปนะใครอยากดูคลิปเดี่ยวคุณไปดูช่องหลัก search คำว่าเป็กอัลติสมือ2นะครับคุณเห็นคันนี้แน่นอนนะครับ ทะเบียน3026 New Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 20 ราคาโคตรดีเลย499 เองอะไมล์ 92,000 ครับสภาพมันกริบมากนะและปี 20 มันมีจุดแตกต่างคือเบาะภายในมันได้เป็นสีดำไมล์ 92,000 ครับ คันที่แล้วผมขายไปอะไมล์ 90,000 เนี่ยผมขายไป519นะปี 20อะนะครับปี 20 จุดแตกต่างคือเบาะภายในมันจะได้สีดำให้ดูนี่เบาะภายในคอนโซลเป็นสีดำนี่คือแรกรับนะสภาพกริบมากคุณไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์ 92,000 นะครับรถสวยน่าใช้ไมล์ 92,000 ครับได้เบาะดำคอนโซลดำแอร์แบ็ก7ใบแอร์หลังมีให้แล้วแล้วเบาะข้างหลังคุณดูนี่คือสภาพแรกรับนะ แต่โคตรกริบอะนะครับใครสนใจคันนี้จัดได้จัดครับ 065-951-3374 Line @PEK152 ครับได้ Altis นะครับได้ปีใหม่ๆปี 20 นะครับไมล์แค่ 90,000 ไมล์ไม่ข้ามแสนนะครับแล้วก็เบาะภายในสีดำลูกค้าหากันเยอะนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนนะคุณทักมาหาผมได้โดยตรงครับผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่เพชรยนต์นะเพชรยนต์คัดรถมือ2คุณภาพเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับได้รถสวยน่าใช้นะครับรถ1คันเราใช้อีก10 ปี 15 ปีเราไม่ได้ใช้อีก2 เดือนหรือ2 ปีนะดังนั้นคุณเลือกทั้งทีคุณเลือกที่คุณภาพเกรด A ดีกว่านะครับคุณได้รถใช้ต่อยาวๆนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเพชรยนต์มีให้ครับ แคปเตี้ยนะครับคันนี้หัวเดี่ยวแสนกว่าบาทแคปเตี้ยประมาณ 300,000 400,000อ่ะก็มีนะครับหรือจะเป็นเกียร์ออโต้ครับแคปยกสูงก็มีซึ่งคันนี้ปี 17นะเดี๋ยวขอดูราคาก่อน คันนี้ 389,000 ไมล์ 150,000 ปี 16 ครับแคปออโต้ปี 16 นะครับน่าจะเป็น E Plus เนี่ยนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะคันนี้ผมให้ 400,000 420,000 ไป นะครับปี 16 ไมล์ 90,000 2.4 E นะ4ประตู manual ไมล์ 90,000 420,000 จบไปใครสนใจทักมาครับ 065-951-3374 Line @PEK152 ครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะการอัปเดตนะครับรถสวยๆเข้ามาใหม่แบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับสนใจทักมาได้ครับติดต่อหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 ครับ Line @PEK152 ไปก่อนปิดคลิปแถมคันนี้ก่อน นะครับ 459,000 ครับ HRV 1.8 EL ปี 16 ไมล์ 103,000 ตัว EL นะตัวท็อปสุดปี 16 ครับได้ล้อแม็กแล้วเนาะมี cruise control แล้วมีซันรูฟแล้วเป็นตัวท็อปครับของยุคสมัยนั้นนะสนใจรุ่นอื่นคันอื่นครับทักมาได้วันนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับรถสวยเข้าใหม่แบบเนี้ยวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ